ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาขายรหัสมันก้อนนะ ก็ดูกันเลยครับว่ามีของอะไรบ้าง
ตั้งแต่วัน ที่ฉันได้เจอเธอ ในใจยังคงละเมอ ฝันถึงเธอ เลยอยากพบเธอเรื่อยมา ไม่มีทาง หยุดยั้งหัวใจได้เลย ตัดใจยิ่งไม่ได้เลย ไม่รู้ทำไมไม่รู้จริงๆอยากบอก
ก็ไปดูที่ฟาร์มต่อเลยครับ ก็มีเชม3 อันครับ ทำได้แล้ว ครับ ก็ดูที่ของขวัญครับ มี3 อย่าง กิวก็มีแล้วครับเวล6ครับ รหัสนี้ก็มีบัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนมีพร้อมครับ ไม่เกรียนครับ ประกาศขาย300ครับ300เท่านั้นครับขอบคุณครับ